เมื่อสักครู่นี้ลงจากเวทีมาเสี่ยโอมมาโทรมาอาชีพเท่าไหร่
สองหมื่นครับ
สองหมื่นบาทนะ
ครับผม
โอ้โหทำสำเร็จเลยวันนี้
ครับ
วันนี้เป็นการล้างแค้นเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
งวดก่อนไปแพ้เขายังไง
ก็จูจีครับ
ฮะ
ถอยครับ
เราถอยเยอะเกินครับ
เราไปถอยปลายยกครับ
อ๋อถอยไปแล้วแล้วแล้วงวดนี้ล่ะ
ตอนนี้ก็เดินครับ
เดิน
ก็กัดฟันเดินไม่ไม่เดินก็ไม่ถอยมากครับ
ก็สไตล์ สไตล์สุวัฒน์เล็กอยู่แล้วนี่
ครับ
ใช่ไหมสไตล์สุสุวัฒน์เล็กอยู่แล้ว
ครับ
วันนี้วันนี้เราเรามั่นใจยกไหน
ก็ต้องมั่นใจทุกยกครับ
<laughs> มันเออแล้วมีเห็นเห็นแต่ปฏิเปียช่วงหนึ่ง
ครับ ครับก็โดนหมัดครับโดนหมัดน่าจะจำได้
โดนอะไรเขาโดนอะไรเขา ฮะ โดนหมัดเหรอโอ้โหคิดว่าคิด คิดว่า อืเราจะจะจะสู้ได้ไหมอ๋อ
สู้ได้ครับต้องสู้อยู่แล้วครับ
สู้ สู้ได้ต้องสู้ใช่ไหม
ครับ ครับสู้
สู้เพื่อใครอะไรยังไงเอ้าบอก
สู้เพื่อพ่อแม่ครับเพื่อครอบครัวครับเพื่อลูกพี่ครับ
พ่อแม่ ครอบครัว ลูกพี่คือเฮียตี
ครับ
เสียเสียโอม
ครับกับพี่โอมด้วยครับ
แล้ว แล้วแล้วเมีย
เมียด้วยครับ
ลูกด้วย
ครับ
มีลูกก็เหรอ
มีครับ
ยี่กี่ขวบเนี่ย
ลูกอยู่ปหนึ่งครับ
ปหนึ่งก็เหรอโอ้โหคุณพ่อยังยังหนุ่มอยู่เลย
ครับ ครับ
ลูกปหนึ่งแล้วโอ้โหวันนี้
ครับ
สุวัฒน์เล็กวันนี้ล้างตาด้วยล้างตาเท่าไหร่เลย
ครับผม
อือหืออาชีพเท่าไหร่นะวันนี้อ่ะพี่โอมให้สองหมื่นเฮียตีเท่าไหร่
สองหมื่นครับกับพี่โอมสองหมื่น อีกสองหมื่นครับ
เป็นเท่าไหร่
เป็นสี่หมื่นครับ
สี่หมื่นบาทอยู่จังหวัดไหนครับเนี่ย
อยู่โคราชครับอำเภอพิมายครับ
พี่ไม้
ครับผม
โอ้โหร้องร้องร้องเพลงอะไรนะได้ไหมไอไอแบ็คเบิร์กอะไรอะไรนะอะไรนะ
ไม่ได้
ไอไอของแท้ของแท้นะเอาลองร้องของแท้นะฮะ
ครับ
เอาตัวเล็กฝากเป็นไว้ติดตามหน่อยเอา
ก็ขอบคุณที่ครับที่เป็นกำลังใจให้ผมครับ
เออ
ผมทำเต็มที่ครับ
เออ เต็มที่นะอายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
ยี่สิบสี่ครับ
ฮะ
ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่ก็ไม่เยอะนะ
ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะโอเคนะสวัสดีสวัสดี